ถึงกับสะดุ้งเลยค่ะ ม้า อรนภาโผล่คอมเมนต์แบบนี้ ด่าเดือด ม็อบเอเปก จากกรณีที่มีการชุมนุมของเหล่าราษฎร ที่มีความตั้งใจที่จะยกระดับการชุมนุม โดยต้องการเคลื่อนจากลานคนเมือง ไปศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สถานที่จัดการประชุมเอเปก 2022 และเกิดการประทะกันระหว่างตำรวจและผู้ชุมนุมค่ะ ซึ่งมีคนที่ถูกนำตัวไปดำเนินคดี รวมไปถึงนักข่าวจาก The Matter ที่ถูกตำรวจใช้กระบองตีจนได้รับบาดเจ็บ และเกิดเหตุพายุดาวดินค่ะ ถูกกระสุนยางยิง จนลูกตาแตก โอกาสกลับมามองเห็นน้อยกว่า 1% ค่ะ อย่างไรก็ตามล่าสุดคุณประดิษฐ์สมดวงเจต เจ้าของบริษัท Organizer ชื่อดัง ได้มีการลงภาพและข้อความเกี่ยวกับการชุมนุมครั้งนี้ บนเพจ Facebook และ Instagram ว่า #ม็อบขยะ สถุน ถ่วงความเจริญ เห็นภาพนี้ไหม ม็อบขยะสถุน ที่เกิดตั้งแต่เช้าสายบ่ายในวันนี้แล้ว ก็ได้จะส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่าน ในขณะที่ประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกกำลังดำเนินไป ก็มีอีกกลุ่มคนหนึ่งคอยขัดขวางการประชุม ล้มการประชุมสร้างความรุนแรงทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทยเสียหายได้ เรียกได้ว่าคอยเป็นผู้ถ่วงความเจริญ และทำลายชาติจริงๆ ม็อบขยะมีไม่กี่คนหน้าเดิมๆ ตัวละครเดิมๆ มีอลัชชีนุ่งผ้าเหลือง มาเตะถีบพ่นสีใส่เจ้าหน้าที่เหมือนเดิม เลวทั้งหมด คนจ้างคนทำ ทำทำไม ประเทศเพิ่งจะฟื้นตัวจากโควิดกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี ดีต่อคนในชาติทุกคน การประชุมครั้งนี้จะทำให้ประเทศไทยได้ประโยชน์มหาศาล แต่บางคนบางกลุ่มก็ทนไม่ได้ ที่เห็นประเทศไทยกำลังจะไปได้ดี การก่อเหตุเช่นนี้ในช่วงเวลาแบบนี้ จริงๆอยากให้ตำรวจใช้กระสุนจริง แทนกระสุนยาง เหมือนการปราบปรามจลาจลสากลในนานาชาติ ลองดูสักครั้งเถอะ ประเทศไทยอาจจะเบาขึ้นจากคนหนักแผ่นดิน ในขณะเดียวกันม้า อรนภาค่ะได้เข้ามาตอบคอมเมนต์สั้นๆ ถึงใต้โพสต์บอกว่าเลว สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยนะคะ